สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ได้เดินทางมาที่วัดไผ่แขกนะคะ มาขอโชคขอลาภกับไอ้ไข่นะคะงวดประจำวันที่ หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะ สืบเนื่องจากงวดที่ผ่านมานะคะแอดก็ได้มาเขย่าเซียมซีที่นี่นะคะได้หมายเลขแปดสามนะคะ สำหรับไอ้ไข่ที่วัดไผ่แขกนะคะแอดก็มาขอโชคสองครั้งนะคะก็เข้าทั้งสองครั้งนะคะคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมท่านใดได้ชมคลิปที่แอดลง คลิปของไอ้ไข่วัดไผ่แขกนะคะก็คงจะโชคดีกันทุกๆคนนะคะ แอดขออนุญาตเขย่าเซียมซีก่อนนะคะ แปดสี่
เลขเดิมอีกแล้วงวดที่แล้วแม่เลย
งวดงวดที่แล้วได้ไหมครับ
ได้ ได้ตัวนี้แหละกลับตัว
อ๋อ
อ๋อ
เหรออ๋อตัวนี้สามแปดห้าสามห้าแปดงวดนี้ก็ วันนี้ได้หนึ่งเจ็ดกับสามห้าแปด
เมื่อที่แล้วได้เยอะไหมคะ
ได้สองหมื่น
โอ้ก็โชคดีมากเลย
อืม ได้เยอะเนาะก็ได้เยอะอยู่
สามตัวล่างห้าแปดห้าสาม
ค่ะอันนั้นสามตัวล่างเป็นห้าสามพอดีนะ
ใช่เนี่ยได้ตัวเดิมแหละกลับกันื
อ ม ก็นี้สามห้าแปดได้เออโอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอมีโชคด้วยกัน
นี่น้องงวดที่แล้วเนาะใช่ไหมครับ
หยิบหยิบหยิบให้หยิบให้น้าหน่อยเร็วเดี๋ยวน้าจะเอาไปจุดเร็วๆเอามาเร็ว
<laughs> ต้องไปเอามานี่ แล้วก็ตังไปหยอด ไปแล้ว
สามแล้วมา
<laughs>
อ๋อสามแล้วสามแล้วเขาพวกเขา
มาหยิบให้อันนึงเดี๋ยวจะเอาไปจุดเอง อ่ะหยิบอันนึงค่ะ
คนนี้หยิบให้นะครับเดี๋ยวเอาไปจุด อันเดียวพออันเดียวพอ
อันเดียวพอขอบคุณครับอ่ะ
โอเคนี่นะครับเป็นน้องหยิบให้นะครับเดี๋ยวจะเอาจะเอาไปจุด
คนไหนหยิบเมื่อกี้คนนี้
คนโน้นหยิบ
คนนู้น
ไอ
เป็น
อาไอ อยู่ว่า อาไอมาห้าเนี่ย ก็
คนนู้น
อืม
เจริญพรญาติโยมสาธุชนผู้ใจบุญทุก
คนนู้นใช่ไหม
จุด
ท่าน ที่เดินทางมา
จุด
ไม่ได้ถ่ายรูปเช็คอินกันเต็มทียักษ์พ่อคุณช้าง
ตัวเองถือดีๆเดี๋ยวก็ร่วงลงน้ำเทียนอีก
ถือว่ามาไปถึงวัดไผ่แขกนโยมนะเออก็ขอเชิญเจริญพร แด่ญาติโยมทุกท่านที่ได้ เดินทางมาขออนุโมทนาสาธุมามีทุกข์กลับไปมีสุขร่ำรวยกันทุกคน
ไฟมันมาโดนมือ
ญาติโยมมาแล้วก็เดินทำบุญกันให้ทั่วทั่วเดินชมถาวรวัตถุภายในวัดกันให้ทั่วทั่วทุกที่ทุกคน
ฝั่งนี้ใช่ไหม
เพื่อความเป็นสิริมงคลกับตัวเราไปไหว้ไปกราบขอ
โอเค
ตกใจหมดเลย
ต้องขออภัยด้วยนะคะ
ไม่มีเหรอ
ถ้ากล้องสั่นๆวันนี้แอดลืมเอาขาตั้งกล้องมานะคะ
ดูทูบเบสดิไม่มีเลขเลยอ่ะ
ถ้าหากคุณผู้ชมท่านใดนะคะอยากชมคลิปย้อนหลังงวดวันที่
ทูบเบสไม่มีเลขเลย
สิบหก
ทูบเบสไม่มีเลขเลย
กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ แอดจะปักหมุดไว้ใต้
หรืออาจจะมีแค่สองตัวไม่สามตัว
คอมเมนต์นะคะ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
สามารถกดเข้าไปในลิงก์ชมย้อนหลัง
ตั้งผิดทาง
ได้เลยนะคะ
ปกติจะ หมุนไปแล้ว พี่บอลหมุนให้ยัง ปกติธูปจะขึ้นตรงรูปตาไข่
แล้วแต่คน บางคนก็
หมายเลขตัวแรกได้มาแล้วนะคะ คือหมายเลขสามนะคะ เดี๋ยวมารอลุ้นตัวต่อไปกันเลยนะคะ
พี่บอลใครแก้ ใครแก้ประทัดชุดใหญ่ของเขา
พันนัดน่ะเนาะ
หนูไปไหว้ที่คลองสิบเอ็ดมีใหญ่กว่านี้
อืมอันนั้นน่ะคนเยอะมากเลยผมไปวันนั้นคน
ใช่หนูไปอาทิตย์ก่อนหวยออก
อืม นะครับ
แน่น
อืม
หมายเลขตัวที่สองก็ได้มาแล้วนะคะ คือหมายเลขศูนย์นะคะ
สามศูนย์หนึ่ง
เลขใกล้เคียง
เลขใกล้เคียง
ไปเขาไปร้อน
ให้น้องหยิบให้นะน้องเบสใช่ไหมครับนั่นแหละให้เขาหยิบให้เมื่อกี้
บอสจับให้
บอสบอสหรือเบส
เบสเบส
เบส
อ๋อเบส
เนี่ย
คนโตเบส
อ๋อ เบส จำชื่อน้องไม่ได้ชื่อเบสใช่ไหม
อ่าชื่อน้องเบส
น้องเบส หมายเลขตัวที่สามก็ได้มาแล้วนะคะมาคือหมายเลขหนึ่งนะคะ ต่อมานะคะแอดก็ขอสรุปตัวเลขนะคะสำหรับตัวเลขก็มีตามนี้นะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ถ้าถูกใจก็ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะขอให้ทุกคนโชคดีตลอดปีและตลอดไปค่ะขอบคุณมากค่ะ